อย่างนี้ฮะพอดีว่าครอบครัวใช้คำว่าครอบครัวคุณแม่ครับ มาจากนครสวรรค์ฮะก็มาร้องผมแล้วก็มาร้องกองปราบครับเนื่องด้วยสาเหตุว่าประมาณ 3-4 เดือนแล้วครับที่สภ.เมืองนครสวรรค์นะลูกแม่เนี่ยโดนทุบตายในรถครับแต่ว่าตอนนี้ลูกแม่ก็ขอความเป็นธรรม พนักงานสอบสวนเนี่ย ไปลงว่าทำร้ายร่างกายบาดเจ็บหรือสาหัสถึงแก่ความตายแต่ครอบครัวเนี่ยติดใจครับอยากจะได้ข้อหาพยายามฆ่า เพราะว่าแพทย์ได้ออกใบพิสูจน์มาแล้วฮะ ว่าโดนของแข็งทุบศีรษะฮะจนตายครับแต่ว่าตอนเนี้ย พนักงานสอบสวนเนี่ยได้บอกว่าครอบครัวคุณแม่ว่ามีการใช้ต่อย ใช้แหวนฮะ ผมว่าทะแม่งนะใช้แหวนมันจะตายได้ไง มันก็ผมมาดูรูปนี่มันไม่ใช่แล้วฮะแล้วปรากฏว่าแพทย์เนี่ยเขาก็ยืนยันมาด้วยว่าทุบของแข็งและคนที่ทำเนี่ยก็ตอนเนี้ยก็ยอมรับสารภาพแล้วเห็นเขาว่าเป็นเด็กของตำรวจสภ.เมืองฮะ ก็ขอความเป็นธรรมฮะ พูดง่ายก็เดี๋ยวจะให้คุณแม่เล่าที่มาที่ไปฮะเพราะว่าเขาหมดเลยฮะลูก3 คนตาย2 คนเหลือ ลูกสาวคนเดียวน่าสงสารมากครับเชิญเลยครับคุณแม่ครับ
แม่มา
ดังๆเลยครับ
ร้องขอความทุกข์ให้ช่วยเหลือหน่อยลูกแม่ไม่ได้รับความเป็นธรรมเลยเพราะแม่เป็นคนยากจนเขาเลยปล่อยแม่แบบนี้
มองกล้องดังๆเลยฮะ
เขาไม่เคยมาเยียวยาไม่เคยมาคุย ไม่เคยมาแม้กระทั่งงานศพของเขาแม่ไม่มีเงินแม่ก็ต้องไปกู้เข้ามา เขาไม่เคยมาเยียวยาแม่แม้แต่บาทตะหลึงไม่มาคุยไม่มาตกลง ไม่เคยเห็นหน้าเขาเลย
เหตุการณ์เป็นยังไงลองเล่าดิว่าเท่าที่เรารู้อ่ะ
เหตุการณ์ของวันที่2เขาบอกแม่หนูไปส่งแฟนก่อนนะ
2 เดือนอะไร2อะไรตุลา
แม่หนูขอไปส่งแฟนก่อนนะ4 โมงเช้าเขาออกไปแม่ก็โทรตามเที่ยงกลับยังแม่หนูไปส่งมันอยู่ที่เขากะลานะ พอ4 โมง 5 โมงเย็นแม่หนูกินเหล้ากับเพื่อนอยู่กับน้าริมชน3 ทุ่มก็ส่งไลน์ไปให้ดู แม่ก็ไม่โทรพอเช้า7 โมงเช้าอีทอมมันโทรมาว่าใช่เป็นแม่ไหมบอกใช่ พี่อ้นโดนตีทำร้ายยังไม่ฟื้นเลยนะแม่รีบมาโรงพยาบาลด่วนเลย แม่ก็ไปพอไปดูแล้ว เขาก็ให้ไปแจ้งความแม่ก็ไปเขาก็บอกว่า ไอ้ภพนักราชเป็นคนทำอีทอมมันเป็นอยู่ในเหตุการณ์ เป็นคนสุดท้ายแต่แม่เองไม่ได้อยู่ มันเล่าแบบนี้นะอีทอมอ่ะ
ที่ให้ไปแจ้งความเนี่ยใครให้ไปแจ้งความ
ไอ้โรงพยาบาลเขาบอกงั้นแม่ไปแจ้งความไม่นะไปแจ้งความที่โรงพักเลย
คนถูกทำร้ายตายมาเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
จ้ะ
ทำไมโรงพยาบาลไม่แจ้ง
โรงพยาบาลไม่รู้ชื่อนามสกุลไอ้คนที่เอาไปส่งอีทอมเนี่ยมันก็ไม่บอกชื่ออะไรเขามันเอาไปส่งแล้วมันก็กลับ
บอกให้ผู้เสียหายให้แม่ของคนตายเนี่ยไปแจ้งความเองเหรอ
จ้ะ
แล้วไงต่อ
แล้วเขาก็พาไปทอมมานะสาวทอมเขาก็พาแม่ไป เขาก็ระบุเขาไม่บอกว่าใครเป็นคนทำก่อนนะชุดสืบบอกว่าใคร เขาก็บอกว่า พบเบาๆเหมือนกระซิบไม่ให้แม่รู้ว่าเป็นใคร ทีนี้ชุดสืบอีกคนนึงเข้ามาบอกว่ามึงพูดไปเลยนะ มึงพูดให้ดังๆว่าใคร ไอ้ภพใช่ไหมใช่ เนี่ยมันก็เล่าให้แม่ฟังแค่นี้ว่า
ใครพูดใครบอกทอม
อีทอม
เนี่ยนะ
ไอ้ภพใช่ไหมใช่ เนี่ยมันก็เล่าให้แม่ฟังแค่นี้ว่า
ใครพูดใครบอกทอม
อีทอม
เนี่ยนะ
อีทอมมันบอก
ท้ายกับลูกเราเนี่ยนะ
ใช่
บอกว่าไอ้ภพ
ว่าไอ้ภพเป็นคนทำ
ข้อมูลนี้ให้ฝ่ายสืบสวนว่า
ว่าไงนะ
ตำรวจฝ่ายสืบสวนเขารู้ยัง
เขาก็รู้แค่นี้เนี่ยเขาก็บอกว่า ไอ้ภพเป็นคนทำใช่ไหมใช่มันใช้อะไรทำ หนูไม่เห็นหนูเมา หนูไม่เห็นตอนทำแต่หนูแงะไปทิ้งพี่อ้นล่วงรถไปแล้ว หนูก็วิ่งเข้าไปห้าม แต่หนูไม่เห็นว่ามันเอาอะไรทำนะ แงะไปพี่อ้นล่วงหนูก็รู้แค่นี้นะแม่หนูเมา
แล้วคนชื่อภพนี่เป็นเพื่อนหรือว่ายังไง
แม่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพื่อนเขาไหมเพราะเขาไปเที่ยวนครสวรรค์แม่ไม่รู้
เขาอยู่ในกลุ่มกินเหล้าด้วยกันนะครับ
เขาอยู่ในฝูงชน
แล้วคนที่ชื่อน้ำเนี่ย
กับภพ
ใช่ครับแล้วคนที่ชื่อน้ำที่เป็นทอมนะครับเขาก็เป็นพวกเดียวกันครับ
เป็นพวกเดียวกันกับภพ
ใช่ครับเป็นพวกเดียวกันกับไตรภพนาคราชนะครับเขาก็เป็นเด็กของตำรวจทางนั้นนะครับของชุดสืบ พอทอมเนี่ยเวลา ร้อยเวรมาสอบปากคำเนี่ยเขาจะให้การแล้วเขาก็มีชุดสืบโทรมาหาเขาคอยกำกับเขาตลอดเหมือนแบบว่าไม่ให้เขาพูดอะไรมากครับ
บาดแผล
บาดแผลเนี่ยโดนทุบที่หัวอย่างเดียวเลยครับ แต่ผู้ต้องหารับสารภาพว่าใช้มือทำร้ายครับ
แล้วมีผู้ต้องหา
ผู้ต้องหาคือนายไตรภพเนี่ยครับคนทำร้ายนะครับเขารับสารภาพว่าเขาใช้มืออย่างเดียว แต่นี่หมอชันสูตรศพเขาบอกว่าโดนของแข็งโดยที่ไม่มีคมครับ
แล้วทีนี้เนี่ยมันมีคนตาย มีผู้ต้องสงสัยซึ่งมีการจับกุมแล้วไตรภพสารภาพไหม
สารภาพครับว่าใช้มือทำครับ
แล้วทีนี้ที่จะมาร้องเรียนเนี่ยความเป็นธรรมเรื่องอะไร
แต่เขาก็ไม่มาเยียวยาไม่มาติดต่อดูแลอะไรเลยครับ ทั้งที่เขาควบคุมตัวไว้ผมไปขอดูเพื่อจะสอบถามว่า
ดำเนินคดีกับไตรภพ
ใช่ครับ
ข้อหาอะไร
ข้อหาทำร้ายร่างกายถึงแก่ความตายโดยใช้มือทำครับ มือที่ว่าใส่แหวนทำ แต่ที่บาดแผลนะมันย้อนแย้งกันครับว่า
เราสงสัยอะไร
ใช่ครับ
การตาย
ใช่ครับก็คือโทษคดีมันน้อยเกินไปครับผมอยากให้ได้เป็นพยายามฆ่าครับ
ทีนี้มูลเหตุจูงใจมาจากเรื่องอะไร
ก็คือไอ้อย่างเงี้ยก็ไม่ทราบเพราะว่าเขากินเหล้ากันอยู่นะครับ
ก็ไม่ได้ทะเลาะกันอ่ะ
ไอ้ทอมเนี่ยไอ้คนที่ชื่อน้ำเนี่ยครับเขาบอกว่ามาส่ง แล้วก็ไอ้ไตรภพเนี่ยเป็นคนโทรมาหาไอ้อ้นคนที่เสียชีวิต
ข้อหาที่เขาตั้งคืออะไรนะเมื่อกี้แม่บอก
ทำร้ายร่างกายครับ
ทำร้ายร่างกาย
ธรรมดา
ถึงแก่ความตายนะ
ถึงแก่ความตายครับ
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
เจตนาฆ่าใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่เราต้องการก็คือต้องการข้อหาเจตนาฆ่า
เจตนาฆ่าครับ
ตอนที่เจอนี่คือศพอยู่ในรถใช่ไหมคะ
ก็ เขาล่วงรถลงมาครับ แล้วก็คนที่ชื่อน้ำเนี่ยเขาบอกว่าเขาเอาไปส่งที่โรงพยาบาลครับ แล้วเขาก็ติดต่อทางญาติทางแม่เนี่ยตอนเช้าครับ
ตรงไหนอะเจอที่ไหน
ที่ชุมชนวัดพุทธครับ ที่วัดเลยครับ
ที่วัดพุทธก็ไม่มีกล้อง
ครับ
ก็เป็นพื้นที่น่าจะเป็นนั่งกินเหล้าอยู่ตรงนั้นเทศบาล
เขามาส่งคนชื่อน้ำครับ เขาส่งคนชื่อน้ำแล้วเขาก็ว่าไอ้น้ำเนี่ยมันเล่าให้ฟังว่าไตรภพเป็นคนโทรมาหาไอ้อ้นว่าอยู่ไหนนี่อ้นบอกว่าอยู่ที่วัดพุทธเดี๋ยวมึงรอก็อยู่นั่นแหละ
อืม
เพราะว่าไอ้น้ำเนี่ยเป็นคนให้การแบบนี้ครับ
ค่ะ
แล้วที่เหลือผมก็ยังไม่ทราบเพราะว่าผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
นี่คือรูปค่ะ
ลูกลูก
รูปคนทำครับ
ไตรภพ
ใช่ครับไตรภพนาคราชครับ
ซึ่งตำรวจดำเนินคดีจับกุมดำเนินคดี
ใช่ครับ
ข้อหา
ทำร้ายร่างกาย
ทำร้ายร่างกาย
ทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้
ครับ
ผู้ถึงแก่ความตายนะ
ความตาย
ใช่ครับ
จากจริงสรุปเลย
ครับ อย่างนี้ฮะ ผมเนี่ย ก็ชาวบ้านมาร้องก็พูดง่ายฝากไปถึงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 และผู้บังคับการนครสวรรค์ผู้กำกับเมืองฮะก็ขอความเป็นธรรมพี่น้องประชาชนชาวบ้านเนี่ยอยากจะให้ตำรวจเป็นตัวกลางฮะเรียกฝ่ายนู้นมาไกล่เกลี่ยมาเยียวยาพูดคุยหาทางออกว่าจะเยียวยาเป็นเงินเท่าไหร่เพราะตอนนี้ 3-4 เดือนแล้วไม่มีการเยียวยาทำบุญ100 วันแล้วยังไม่เคยเจอผู้ต้องหาและยังไม่มีหมายเรียก ตอนนี้คือพูดง่ายผู้ แม่เขาเนี่ยมืดเลยฮะอยากจะให้ตำรวจขอความเป็นธรรมและอยากจะให้ตำรวจตั้งข้อหาที่ทางครอบครัวอย่างข้อหาพยายามฆ่าหรือเจตนาฆ่าครับเพราะว่าทำร้ายร่างกายใช้แว่นต่อยเนี่ยมองดูแล้วเป็นคดีเล็กฮะ ความประสงค์เนี่ยที่มาร้องกองปราบเนี่ยขอความเป็นธรรมครั้งนี้ฮะก็เดี๋ยวจะ พาพบพนักงานสอบสวนต่อไปครับ
ถามนิดนึงไตรภพตอนนี้ตัวอยู่ที่ไหน
ตัวอยู่ที่ไหนฮะ
ตอนนี้เขาประกันตัวออกมาแล้วครับ
ดำเนินคดีประกันตัวต่อสู้คดีใช่ไหม
เขาประกันตัวออกมาครับ
ประกันตัวในชั้นไหนชั้นพนักงานสอบสวนหรือว่า
เราก็ไม่รู้ไม่ติดต่อใครได้เลย
ใช่ครับ พนักงานสอบสวนครับ
ส่งตัวให้ศาลยัง
เขาบอกส่งแล้ว
ผม
ส่งแล้วเขามาประกันชั้นศาล
อันนี้ผมเราไม่ค่อยทราบเหตุ
จ้ะ
โอเค
ข้อมูลอะไรมากมายครับ
แม่บอกประกันตัวแล้วตอนนี้ไตรภพ
โอเค
เขาบอกว่าประกันตัวแล้ว
ประกันตัวชั้นศาลมาต่อสู้คดี
น่าจะประมาณนั้นนะครับ
แต่ว่าทางนี้ทางครอบครัวเนี่ยไม่พอใจในเรื่องของข้อหา
ไม่
ครับ
ใช่ครับ
ที่ทางตำรวจตั้งให้น้อยไป
ข้อหา น้อยไป
ใช่ครับ
ใช่ไหมเราต้องการจากตรงนี้
น้อยไปไม่ความเป็นธรรม
จ้ะ
ใช่ครับ
โอเควันนี้เลยมาร้องกองปราบสรุปตามนี้
จ้ะ
ครับผม
นะครับจาก
ครับ
จ้ะ
ครับผม
ครับผม
โอเค
เหตุเกิดวันที่เท่าไหร่นะคะ
อ่ะ